สวัสดีครับ อยู่กับ Sinassada นะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสได้อยู่ในงาน BMW Xpo 2021 Virtual นะครับ ปกติงานนี้จะจัดที่ Central World แต่ว่ารอบนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ เราก็จัดงานกันที่ dealer ทุก dealer เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BMW Europa Motor พระราม 2 BMW Europa Motor ราชพฤกษ์และ BMW Europa สาขาจรัญนะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจก็เข้าไปดูได้เลยนะครับว่ามีรถอะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปกันนะครับ วันนี้สินจะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูรถในงานก่อนว่า BMW Europa เนี่ยมีรถอะไรให้กับเพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็มีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถยนต์รุ่นต่างๆ ไม่พอนะครับ โปรโมชั่นเนี่ยอยากจะบอกว่าให้มาได้แบบจุใจมากนะครับ ใครที่ซื้อรถ BMW อยู่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับงาน BMW Xpo ครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยว่าในงานนี้มีรถอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในงาน BMW Xpo ปี 2021 แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่ารถเนี่ยมากันแบบ line up กันแน่น ๆ เลยนะครับ และคันแรกที่เราจะพาไปดูเนี่ยเป็นรถตระกูล X น้องเล็กสุดของ BMW เพื่อนๆ น่าจะรู้กันแล้วแหละว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ นั่นก็คือ X1 20d Msport นั่นเองนะครับ คันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นรถที่ราคาเอื้อมถึงได้ง่ายที่สุดเลยนะครับ เพียงแค่ราคาอยู่ที่ 2,559,000 บาทเท่านั้นเองก็จะสามารถเป็นเจ้าของรถ BMW แบบนี้ได้แล้วนะครับ รวมถึงประโยชน์ใช้สอยที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของรถ BMW X1 นะครับ ทั้ง Space Capacity ต่างๆ เกือบจะ x3 แล้วนะครับ นี่ก็คือจุดเด่นของรถ BMW X1 คันนี้นั่นเองครับ แต่ว่าโปรโมชั่นเนี่ยสิครับว่าโปรโมชั่นของรถ BMW X1 เนี่ยเป็นยังไงนะครับ จะเด็ดขนาดไหน เดี๋ยวเรามาเจอคุณเซลล์ได้เลยครับว่าเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรมาบอกกับพวกเราบ้างครับวันนี้ครับ เชิญคุณเซลล์ครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำหรับโปรโมชั่นBMW X1 เดือนนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุ้มมาก ๆ เลยค่ะนะคะ คือถ้าลูกค้าออกรถภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รับอัปเกรด BSI นะคะ10 ปีนะคะ หรือ 100,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วกันนั้นก็ยังได้ฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วยนะคะ อีก 1 ปีนะคะ แล้วก็พิเศษสำหรับลูกค้าที่ทำสัญญากับ
อืม
BMW Financial Service นะคะ ลูกค้าจะได้รับฟรีทันทีกล้องบันทึกภาพ Advanced Car Eye มูลค่า 20,000 บาทด้วยค่ะ
อืมเรียกได้ว่าแน่นสุดๆเลยนะครับ เกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยเจอ BSI 10 ปีนะครับ ผมเพิ่งเคยเจอในงาน BMW Xpo ปี 2021 ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูรถคันต่อไปกันเลยดีกว่า ในตระกูล X เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัว entry level สำหรับ X3 กันว่ามีฟีเจอร์อะไรที่น่าใช้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ X3 นะครับ X-Line 30e ตัวนี้เป็นตัว Entry นะครับ Entry ก็คือตัวเรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นแล้วกันสำหรับ X3 นะครับ คันนี้จุดเด่นของ X3 เนี่ยคือเป็นรถที่พื้นที่ประโยชน์ใช้สอยในรถเนี่ยกว้างขวางนะครับ ให้ความจุเนี่ย capacity ตอนพับเบาะเนี่ยมากถึง 1,500 ลิตร รวมถึงเครื่องยนต์ที่ให้มาเนี่ยก็เรียกได้ว่าให้กันแบบขับสนุกแล้วกันพูดประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าคันนี้เป็น X-Line เนี่ยคือคันนี้ขับ 4 ด้วยนะครับจุดเด่นของรถ X3 เนี่ยคือขับ 4 นะครับ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จไฟทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันได้เรียกได้ว่าลืมเติมน้ำมันไปเลย พูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ คันนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือราคาครับ ราคารถคันนี้อยู่ที่ 3,299,000 บาท ก็คือเป็นตัว first entry ที่เรียกได้ว่าราคาจับต้องง่ายที่สุดในบรรดา X3 ทั้งหมด เพื่อนๆที่มีไลฟ์สไตล์ที่ extreme นะครับ ชอบออกไปแบบเผชิญโลกกว้าง ชอบขับรถทางไกล ชอบขับรถที่มีทัศนวิสัยที่ดีเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยนะครับสำหรับ X3 X-Line คันนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งภายในเนี่ยออปชันนี่ก็ให้มาเรียกได้ว่าเพียงพอกับการใช้งาน บางทีก็เรียกได้ว่าเกินการใช้งานเลยก็ว่าได้นะสำหรับออปชันที่ใส่มาใน X3 X-Line คันนี้นะครับก็คือเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยแหละประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็อุปกรณ์ความปลอดภัยมาตรฐานตามสไตล์ BMW นะครับรถคันต่อไปที่เราจะพาไปดูนะครับนั่นก็คือ BMW Series 7 นะครับในงานเนี่ยมีโชว์ทั้งหมด 2 รุ่น มีเป็น 745 LE Msport นะครับตัวท็อปสุดของ Series 7 นะครับและตัวนี้นะครับเป็นตัว BMW Series 7 30 LD เป็นเครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเดินทางไกลเป็นห่วงเรื่องการชาร์จไฟเนี่ยดีเซลเนี่ยก็คือตอบโจทย์ที่สุด 1 ถังเนี่ยสามารถวิ่งได้เป็นพันๆกิโลนะครับ torque แรงม้าไม่ต้องพูดถึงครับเพียงพอกับการใช้งานแล้วก็เป็นรถที่ขับสนุกมากขับมาแล้วนะครับอยากจะบอกว่าจุดเด่นของซีรีส์7เนี่ยเป็นรถใหญ่ที่ให้อารมณ์ขับไม่เหมือนรถใหญ่ทุกอย่างมาดูคล่องตัวมาก อันนี้เป็นอะไรที่น่าประหลาดใจมาก เพราะว่ามีเทคโนโลยี carbon core ด้วย ไม่ว่าจะเป็น 745 LE หรือว่าจะเป็น 730 LD เทคโนโลยีนี้ก็ได้ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ คันต่อไปที่จะพาไปดูเลยนะฮะคือ ซีรีส์5ครับ คันนี้เป็นรถที่ยอดฮิตมาก วัยรุ่นชอบมากนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่ ตอบโจทย์สำหรับ คนเดินทางเหมือนกันนะครับ รักการขับรถนะครับ รวมถึงคันนี้เนี่ยใส่ชุดแต่ง M Performance มารอบคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อขอบ 20 นะครับ เบรก M Performance ชุดคาร์บอนรอบคันนะครับ และสีนี้เป็นสีพิเศษสำหรับตัว LCI ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสีเทาที่มี Amber Effect นะครับ เป็นสีเหลือบมุกๆ ออกส้มๆ นิดๆนะครับ สไตล์ที่แบบคือให้ลักษณะความโดดเด่น มากในบรรดาซีรีส์5ทั้งหมดที่เคยทำคอนเทนต์กันมาเลยก็ว่าได้นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็น BMW Individual ด้วยนะครับ เป็นโคมดำให้มาจากโรงงานเลย เรียกได้ว่าจัดเต็มมาเลยนะครับ เป็น Adaptive LED ต่างหาก โอ้โห เทคโนโลยีความปลอดภัยเรียกได้ว่าจัดเต็มมาเลยแบบ คือคันนี้ขับเนี่ยผมอยากจะบอกว่าสปอร์ตอย่างเดียวไม่พอนะครับ ดูภูมิฐานด้วย โอ้โห นี่สุดๆเลยนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับก็คือ 530e Msport นั่นเองนะครับ คันนี้คือสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถในเมืองส่วนใหญ่นะครับ รักการขับรถชอบรถแรงๆ Plug-in Hybrid ของ BM เนี่ยอยากจะบอกว่าขับสนุกทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ซีรีส์ 330e ที่ผมใช้อยู่ 530e คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้กันแบบจัดเต็มเลย และคันนี้คือให้ชุดแต่ง Msport มาจากโรงงานเลยนะครับ เพื่อนๆที่ชอบความเป็นสปอร์ตใช้งานแล้วรู้สึกว่าฉันซื้อไปแล้วเนี่ยฉันอยากให้มัน complete มาจากโรงงานเลยนะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยครับ 530e Msport นะครับ detail การตกแต่งเหมือนกันกับคันเมื่อกี้ แต่ว่าหลักๆแล้วว่าต่างกันที่เครื่องยนต์คันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะฮะ อีกคันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของงาน BMW Xpo เนี่ยเป็นรถมหาชนนะครับ มหาชนของช่องผมด้วยนะ แล้วก็มหาชนของคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือ BMW G20 นั่นเองครับ G20 เนี่ยเป็นรถที่เราทำคอนเทนต์นะฮะแล้วผมก็แพ้ทางเขามากเลย ถึงขั้นว่าทำคอนเทนต์เสร็จปุ๊บ เดินมาที่ BMW Europa Motor เลยครับ มาจองเลยซื้อเลยครับ คันนี้ขับดีจริงๆ ชอบมากนะครับ คันนี้เป็น 320d Msport นะครับ เพื่อนๆถามกันมาเยอะ 320d ต่างยังไงกับ 330e อะไรแบบนี้นะครับ 320d เนี่ยผมอยากจะบอกว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ วิ่งได้ 1,000 กิโล โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันเลย ลากกันทีหนึ่งนี้ลืมกันเรียกได้ว่าเติมน้ำมันทีหนึ่งนี้น้ำมันบูดไปเลยนะฮะคือขับดีมากนะครับ torque แรงม้ามาเรียกได้ว่าเพียงพอกับการใช้งาน แล้วก็เทคโนโลยีความปลอดภัย iDrive 7 ทุกอย่างให้มาเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะครับสำหรับราคาที่จ่ายไปเนี่ยคันนี้เป็นรถที่คุ้มค่าคันหนึ่งเลยก็ว่าได้ จ่ายในราคาที่แบบ 2 ล้านกลางๆอ่ะแต่ได้ออปชั่นแบบราคา เกิน 3 ล้านแล้วกัน ผมว่าประมาณนี้คือคันนี้จัดเต็มจริงๆนะครับดีงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไฮไลท์อีก คันหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นน้องๆไฮไลท์แล้วกันนะครับสำหรับ BMW Xpo 2021 ครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือ 430i นั่นเอง โอ้โห เครื่อง 2,000 เทอร์โบของ BM เนี่ย Twin Power Turbo ของ BM เนี่ยอยากจะบอกว่า มันเป็นเครื่องยนต์ที่ดีงามมากๆอยู่แล้วนะครับ บวกกับดีไซน์แบบใหม่แบบนี้นะครับสำหรับ 430i เนี่ย จุดเด่นของเขาเนี่ยคือ roof line นะครับที่เป็นทรงคูเป้แบบนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าเป็นรถที่วัยรุ่นมากๆ แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับ ผู้ใหญ่บางคนที่แบบรู้สึกแบบ เบื่อรถซีดานละอยากมีความเป็นสปอร์ตนะครับ อยากได้รถที่มันแบบ ฉันขับแล้วฉันดูวัยรุ่นนะครับ แล้วก็สามารถพกผู้โดยสารไปได้ 4 คนอะไรแบบนี้การใช้งานแบบนี้นะสไตล์การใช้งานแบบนี้ 430i เนี่ยตอบโจทย์สุดๆนะครับ บอกเลยว่าสวยแล้วก็เท่มากๆนะครับเบรก Msport มีมาให้ชุดแต่ง M มีมาให้รอบคันเลยนะครับ ตอนนี้ สั่งรถกับ BMW Europa Motor เนี่ยก็สามารถที่จะรับรถเร็วด้วยนะ อยากจะบอกว่า คือดีงามจริงๆนะครับสำหรับ BMW 430i คันนี้นะครับ แล้วเราจะมาดูไฮไลท์อีกคันหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์จริงๆนะครับสำหรับงาน BMW Xpo ที่ BMW Europa Motor ครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือ 340i นั่นเองนะครับ คันนี้อยากจะบอกว่าใส่ชุดแต่งมาค่อนข้างที่จะเต็มนะครับ เป็น M Performance ต่างๆเนี่ยใส่มาเรียกได้ว่าจัดเต็มสุดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อ lightweight แบบนี้นี่เพื่อนๆนี่ไม่ค่อยเห็นกันแน่นอนนะครับ ตัวนี้เราจะคุ้นหน้าคุ้นตาล้อตัวนี้ใน M2 ตัว CS เนาะแต่ว่าตัวนี้เขามีมาใส่ใน BMW 340i คันนี้ด้วยนะครับ อยากจะบอกว่าสวยมากนะครับ เบรก M Performance ใส่มาจริงๆแล้วเนี่ย เพื่อนๆที่ต้องการอัปเกรดนะครับ ชุดแต่ง M Performance ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะปรึกษาเซลล์ได้นะว่าอยากได้ชุดแต่ง M Performance เนี่ยมาใส่กับรถแล้วก็จัดไฟแนนซ์รวบไปเลยก็ได้ แล้วก็ทางยูโรป้าเนี่ยเขามีข้อเสนอพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นราคานะครับหรือว่าซื้อรถพร้อมแพ็กเกจ M Performance อะไรแบบนี้เขาก็สามารถที่จะทำราคาให้ถูกใจกับคุณลูกค้าได้ด้วยนะ อันนี้ลองมาปรึกษาทางเซลล์ดูนะครับเขามีโปรโมชั่นตรงนี้ให้นะครับส่วน 340i คันนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยคือเครื่อง 3,000 Twin Power Turbo ครับที่เรียกได้ว่าแรงมากและระบบขับเคลื่อน X-Drive นะครับคันนี้ขับ 4 ด้วยนะ คือแรงจริงๆนะครับอยากจะบอกว่าเป็นรถที่เราอยากขับมากเลยนะครับแล้วก็ไม่อยากจริงๆอยากขับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือกลัวมากกลัวว่าถ้าเกิดเราขับแล้วเราแพ้ทางเขามาจะทำยังไง <laughs> คือรถเนี้ย สวยอย่างเดียวไม่พอแรงด้วยขับดีด้วยเทคโนโลยี laser light มีมาให้ภายในชุดอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาตรฐาน BMW G20 นะครับหรือว่า BMW ทั่วๆไปเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นตัว Airbag ที่ให้มาเรียกได้ว่ามั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยไม่พอนะครับ BMW Assistant คันนี้ก็มีมาให้แบบเต็มระบบเลยนะครับก็คือ full function ทุกอย่างคันนี้คือน่าใช้มากผมบอกเลยนะครับอีกคันหนึ่งเป็นน้องเล็กสุดในตระกูล BMW ทั้งหมดนะครับนั่นคือ 220i Sport อันนี้เพิ่งมาใหม่นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ดาวลงมาจากตัว Msport เนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการความแบบเฮ้ยฉันมองว่า Msport มันไม่จำเป็นสำหรับฉันอะไรเงี้ยแต่ว่าซื้อมาเป็นตัวที่แบบ save ตังค์ลงมาหน่อยนะครับเป็นตัว 199 นะครับก็จะเป็น BMW 220i Sport นะครับก็คือนี่เลยคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าที่เราได้ไปลองขับกันมานะครับคันนี้เราเพิ่งทำคอนเทนต์กันไปเนาะ เครื่องยนต์ 2,000 Twin Power Turbo นะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์คลัตช์คู่ด้วยนะครับอยากจะบอกว่าขับสนุกมากแล้วก็ขับในเมืองเนี่ยฟินสุดๆนะครับตอบโจทย์สุดๆแล้วก็ไฮไลท์ก็คือส่ง roofline คูเป้เหมือนกันคันนี้เป็นคูเป้4ประตูนะเป็นเรียกได้ว่า น่าจะเป็นรุ่นเดียวแล้วอะตอนนี้ที่มีอยู่ในตลาดของ BMW ตอนนี้นะนั่นก็คือ 220i Sport คันนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะพามาคุยกับพี่เซลอีกแล้วนะครับว่าโปรโมชั่นนะครับสำหรับ 220i Sport คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับโอเคครับเชิญครับ
ได้ค่ะสำหรับ BMW Series 2 นะคะ ของเราจะมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยนะคะ รุ่นแรกจะเป็น BMW 220i Coupe Sport ค่ะ ราคา 1,999,000 บาทนะคะ อีกรุ่นจะเป็น BMW 220i Coupe M Sport นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,169,000 บาทค่ะ พิเศษสำหรับลูกค้าที่จองรถเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ได้รับฟรีประกันภัยชั้น 1 สูงสุด 3 ปีเลยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าให้พิเศษจริงๆจ่ายในราคา 1,990,000 บาทนั่นเองแต่ว่าได้ประกันชั้นหนึ่งตั้ง
ใช่ค่ะ
3 ปีนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า save เงินไปเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับ
ใช่ค่ะ
ไอตัวประกันชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่า
ใช่พิเศษมากค่ะ
ดีจริงๆนะครับโอเคครับ และครั้งนี้นะครับ BMW Xpo นะครับได้มาจัดที่ Europa Motor ทั้ง 3 สาขาเลยไม่ว่าจะเป็น Europa Motor พระราม 2 Europa Motor ราชพฤกษ์และ Europa Motor จรัญนะครับสะดวกที่ไหนไปที่นั่นหรือว่าถ้าไม่อยากไปเนี่ยสินอยากจะบอกว่า add ไลน์มาคุยกับเซลล์ก่อนก็ได้นะครับนัดหมายเรื่องการ test drive นะครับถามเรื่องข้อเสนอต่างๆเนี่ยทางเซลล์จะ มีทีมเซลล์แล้วกันเรียกได้ว่าจะมีทีมเซลล์ตอบไลน์ให้กับเพื่อนๆกันอยู่ที่บ้านนะครับโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องออกมาให้เสี่ยงเลยนะครับในช่วงเวลาที่เป็นโควิด -19 แบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับทางเซลล์แล้วกันว่าเซลล์เนี่ยมีอะไรที่อยากจะฝากไปกับ เพื่อนๆกันไหมว่าเพื่อนๆที่กำลังดูรถ BMW ช่วงExpo งาน Xpo เนี่ยแล้วก็มีข้อเสนอพีๆแบบนี้นะครับมีอะไรอยากจะฝากไปกับเพื่อนๆบ้างครับ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่น Virtual BMW Xpo นะคะ จองและรับรถภายในเดือนนี้นะคะ รับฟรี BMW Protect นานสูงสุดถึง 3 ปีค่ะ หากลูกค้าซื้อรถกับ BMW Financial นะคะ รับสิทธิ์ลุ้นรับนะคะ รางวัลพิเศษถึง 7 ล้านบาทค่ะ
7 ล้านบาท
ใช่
อะไรคือ7 ล้านบาท
ค่ะ ตอนนี้นะคะแคมเปญที่เป็น ราคาสูงสุดเนี่ยจะเป็นซีรีส์2 Gran Coupe ค่ะ มูลค่ากว่า 2,169,000 เลยนะคะ
อ๋อคือซื้อรถเนี่ยลุ้นรับรถฟรีไปขับอีกคันหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วจับรางวัลอะไรยังไงครับ
จับรางวัลทุกเดือนค่ะ ถึงเดือนเมษาปีหน้าค่ะ
โอ้โห ซื้อ1คันลุ้นรับรถเพิ่มอีก1คัน
ใช่
โอเคครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับงาน BMW Xpo ที่ Europa Motor ทั้ง3สาขานะครับแล้วก็สามารถที่จะติดต่อทางพี่เซลได้
จะเป็น LINE นะคะ ทักที่โชว์รูมได้ทั้งหมด 3 สาขาเลยนะคะ หรือว่าจะต้องการให้ส่งรูปก่อนหรือโปรโมชั่นก่อนเนี่ย ก็สามารถทำได้หมดเลยค่ะ
ก็คือขอรายละเอียดเดี๋ยวทางนี้จัดการให้
ใช่
มีข้อเสนอมีข้อสงสัยอะไรก็ add ไลน์มาคุยกันนะครับและด้วยประสบการณ์การใช้รถ BMW มากว่า 20 ปีสินการันตีคุณภาพการบริการสำหรับ BMW Europa Motor เนี่ยอยากจะบอกว่าเหมือนบ้านไปแล้ว เหมือนบ้านหลังที่2ไปแล้วดีงามแล้วก็อบอุ่นมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ร่วมมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเนาะ
ใช่ค่ะ
จะได้แบบว่ามีประสบการณ์การใช้รถที่เรียกได้ว่า เหมือนบ้านอะดูแลกันเรียกได้ว่าโอ้โหดูแลกันถึงใจจริงๆนะสำหรับ BMW Europa Motor เนาะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ทางยูโรป้าก็จะมี sales support นะคะหรือว่าจะเป็น Genius เนี่ยคอย support เรื่องการ test drive ได้ด้วย
ใช่สงสัยอะไรโทรหาจีเนียได้เลย
ใช่ค่ะ
ใน 1 ปีเนี่ยงานนี้เป็นงานที่คุ้มที่สุดข้อเสนอดีที่สุดนะครับพลาดไม่ได้สำหรับ
ใช่ค่ะ
BMW Xpo ครั้งนี้ก็ลากันไปเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ